สวัสดีครับร้านอินสุวรรณกุ๊บนะครับวันนี้จะมารีวิวกล้องติดปืนนะครับค่ายดิสคาเวอรี่นะครับรุ่น HT 6 2ขีด24คูณ4 4 s f f f p นะครับเส้นเลงขยายตามซูมตัวนี้ระยะประมาณ1 0 2ถึง200เมตรโดยประมาณนะครับมีไฟเส้นเลงสีแดงนะครับปรับได้ละ5ระดับนะครับ เราไปดูตัวกล้องกันเลยครับผมตัวนี้นะครับความยาวก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับสิบสองสิบสามนิ้วนะครับท้ายสโคบนี่ก็จะเป็นที่ปรับตาหลังนะครับสําหรับคนใส่ตาสั้นใส่าย,ยาวนะครับนี่ปรับได้เลยแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการปรับหลานะครับหกถึงยี่สิบสี่เท่านะครับเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับปรับได้หกถึงยี่สี่เท่าเลย ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นไฟเส้นเลงนะครับจะเป็นไฟเส้นเลงสีแดงนะครับเปิดปิดได้นะครับเปิดปิดไฟได้นะครับคอท่อตัวนี้ก็อยู่ที่สามสิบมิลนะครับเป็นรุ่นปรับนอกนะครับนี่เลยรุ่นปรับนอกเซตซิโลได้นะครับมีตรงกลางปรับแล้วก็ถอ,อดน็อตฝาครอบแล้วก็เซตซิโลครอบไว้เหมือนเดิมได้เลยครับนี่ ข้างซ้ายก็จะเป็นปรับระยะนะครับนี่สิบเมตรถึงสองร้อยเมตรโดยประมาณครับผมขอท่อสามสิบมิลนะครับหน้าเลนนะครับหน้าเลนหน้าเลนจะอยู่ที่สี่สิบสี่มิลนะครับนี่มีฝากกระโดดข้างหน้าให้ด้วยแล้วก็เป็นฝาปิดข้างหลังให้นะครับหน้าเลนสี่สิบสี่มิลนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จบเฮดดีนะครับใส่มากๆครับ ใส่มากๆเลยนี่ตัวกล้องก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี่ของแถมนะครับเรามาดูของแถมของแถมก็จะมีท่อบังแสงนะครับนี่เลยท่อบังแสงแล้วก็วงล้อปรับระยะนะครับวงล้อปรับระยะผ้าเช็ดเลนนะครับแถมไปให้ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับนี่ระดับน้ำตั้งกล้องก็แถมไปให้ขาจับ กล้องนะครับนี่แถมไปให้เหมือนกันครับแน่นแน่นอนครับน็อตสี่ตัวตัวนี้เลือกได้นะครับท่อสามสิบมิลเจาลางสิบเอ็ดมิลหรือยี่สิบมิลเลือกได้นะครับมีหกเหลี่ยมคันแถมไปให้เลยครับผมแล้วก็อันนี้ครับไฟฉายคาดหัวนะครับนี่ยางยางรัดหัวหลอด LED อย่างดีนะครับชาร์จไฟบ้านนะครับชาร์จ USB นะครับได้หมดเลย พกพาสะดวกง่ายมากๆครับเล็กกระทันร้าแต่สว่างมากเลยมีไฟสองระดับนะครับนี่มีข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับนี่สว่างมากๆไฟสองระดับนะครับนี่ของแถมจากทางร้านเลยนะครับผมนี่เลยส่วนใครนะครับสนใจนะครับสอบถามกันมาได้นะครับเบอร์โทร ไลค์แอดหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับตัวกล้องก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านอินสูวันกรุ๊ปไว้ด้วยนะครับบััสดีครับผม